สวัสดีครับ วันนี้ก็จะ <coughs> พามาดูรถเอ่อ ตุ๊กๆอะนะ ที่ทางร้านต่อขึ้นมาก่อนหน้านั้นนะนะก็ อันนี้จะเป็นรถคัน สี่สูบมานะต่อมาสี่สูบแล้วเดี๋ยวก็จะ สตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วจะเอ่อดู พาดูเครื่องด้วยนะต่อมาก็จะประมาณนี้อันนี้ก็ รถคันนี้ก็ต่อมานานแล้วแหละนะ มันก็จะแตกต่างจาก คันที่ คลิปก่อนหน้านั้นนะนะที่ลงไปนะอันนี้ก็เบาะนั่งก็จะเป็นโค เป็นโครงสแตนเลสอย่างเงี้ยนะ ฝากระโปรงก็จะเป็นประมาณนี้นะฝากระโปรง ฝากระโปรงก็จะเป็นฝากระโปรงกับสแตนเลส เกียร์คันนี้เกียร์จะจะอยู่ด้านข้างอะนะ คันนี้เกียร์จะอยู่ด้านข้างนะ อ่าลูกกรงก็เป็นอย่างนี้ถ้า อ่า เพื่อนๆคนไหนอ่า อยากได้แบบลูกกรง แบบนี้นะก็สามารถอ่าสั่งทางร้านเราทำให้ได้นะคือพวกนี้ลูกกรงพวกนี้เราออกแบบ ทำเองหรือท่านต้องการแบบไหนท่านก็สามารถ ที่จะมาสั่งเราทำได้นะอย่างเช่นลูกลูกกรง อ่าลูกกรงจะไม่ค่อยเหมือนใครก็หรอก จะออก ประมาณแนวประมาณนี้นะ ของเขามันก็จะเป็นสามชั้นนะของเรามันสี่ชั้นชั้นที่ห้ามันก็จะเป็นชั้นเล็กๆอ่าอ่าอย่างเช่นแบบคิ้วนะ คิ้วนี่เราก็รับทำอ่ะนะอ่าต้องการอ่าชิ้นไหน เป็นชิ้นไหนอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะ สั่งทางร้านเราทำได้นะ อันนี้เป็นที่เหยียบขึ้นของผู้โดยสารก็เป็นแบบสแตนเลสนะนะ ถ้าใครชอบแบบนี้ก็ สามารถที่จะมาสั่งทำได้นะ อ่า ก็จะถ่ายให้ดูช้าๆนะถ้าถ้าท่านต้องการ ตัวไหนชิ้นไหนแบบไหน ก็สามารถที่จะสั่งทางร้านเราทำได้อะนะ แต่อันนี้ก็ จะออกมาประมาณนี้นะไอ้ที่ครอบครอบบ่อพิงอะนะ อันนี้เป็นสแตนเลสหนาเกือบสามมิลมันก็จะใหญ่หน่อย ส่วนลูกกรงก็จะด้านหลังก็จะประมาณนี้มันมันก็จะมองอาจจะไม่ ไม่ชัดเท่าไหร่อ่ะนะเพราะว่า แสงมันสะท้อนเข้ามานะ มาถ่ายจากมุมมืดออกไปหามุมสว่างนะ กันชน งานเนี้ยกันชนก็ รับทำมานะ อ่ากันชนของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นที่เอาไว้ลากอะนะ เอาไว้ลากรถอีกคันหนึ่งอะนะ กันกันชนก็จะประมาณนี้จะจะทำกันชนหรือจะทำ อ่า ไอ เนี่ยนะลูกกรงอะนะ หรือท่านจะมีแบบของท่านอยู่แล้วท่านต้องการแบบไหนท่านก็สามารถที่จะมาสั่งเราทำได้นะหรือจะให้เราออกแบบให้ก็ได้อะนะ กระบะอันนี้ก็คือ อ่าเป็นทางร้านเราทำทำเองอะนะ คันนี้นะทำกระบะทำเองเป็นกระบะสแตนเลสนะนะ คิ้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคิ้ว คิ้วจากทางร้านเราก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะยาวเข้าไปในนู้นนะมองเห็นชัดหรือเปล่า ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เราจะถ่ายให้ดูช้าๆนะ อันนี้ก็ จะประมาณนี้นะอ่า ก็เป็นสแตนเลสนะนะมันก็จะสะสะท้อนมาหาคนถ่ายนะอย่างเงี้ยนะ กล่องหม้อแบตก็จะแตกต่างไปจากคันที่ ลงคลิปไปก่อนหน้านั้นนะนะ อ่ากล่องหม้อแบตก็จะออกมาในแนวแบบนี้นะเป็นกล่องหม้อแบตสแตนเลสนะนะ อ่าฝาข้างฝาอะไรก็จะ คล้ายๆกัน นิดนึงอะนะ ฝากระโปรงก็อย่างเงี้ยอย่างที่เห็นเนี่ยแหละ อ่าส่วนแฮนด์ก็จะออกในรูปลักษณะคล้ายๆกันนะแหละเหมือนเหมือนกันนะนะ อ่า โลบง roll bar อะไรเงี้ยก็ คือถ้าท่านต้องการท่านก็สามารถสั่งเราทำได้เหมือนกันนะนะ อะไรทุกทุกอย่างที่ท่านต้องการนะจะสามารถที่จะ สั่งทางร้านเราทำได้นะ ส่วนโช้คเชิร์กเนี่ย พูดถึงเรื่องโช้คเนี่ยพี่น้องถ้าอยู่ต่างจังหวัดโช้คเสียไม่มีที่ซ่อมอะไรก็สามารถ ที่จะ ส่งโช้คมาให้เราซ่อมได้นะนะ เราซ่อมเสร็จแล้วเราก็จะส่งไป ทางไปรษณีย์ไปให้อ่ะนะ พวกโช้คพวกอะไรหรือท่านต้องการ พวกอะไร อะไร เกี่ยวกับรถสามล้อน่ะนะ ทาง บ้านท่านที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วมันหาซื้อไม่ได้อะไรก็สามารถที่จะสั่งเราได้ทุกอย่างอะนะ อ่าอันไหนอันไหนก็ก็ขอให้บอกรายละเอียดมาเดี๋ยวเราก็จะ จัดส่งไปให้อ่ะนะ ก็จะไปหาซื้อจัดส่งไปให้อ่ะแหละ เราแต่มันก็ต้องมีอ่าค่าเสียเวลาด้วยอ่ะนะ อ่าก็ก็จะบอกอ่าตรงๆประมาณนี้นะ ก็มีค่าใช้จ่ายอ่าค่ารถค่าราไปซื้อหรือค่าส่งกลับให้ท่านอ่ะเท่าไหร่เท่าไหร่เราก็จะ บวกไปหมดอ่ะนะ อ่าไอ้คันนี้ก็เป็น ก็เหมือนกันนะครับท่านต้องการที่จะ อ่าชอบอ่าชิ้นไหน ชอบชอบอันไหนของในรถอยู่ในตัวรถเนี่ย ท่านสามารถสั่งสั่งเราทำได้เลยอะนะ อันนี้ที่ก็คือคันก่อนหน้านั้นที่ลงประกาศขายอะนะ คันนี้นะ ที่ที่ลงประกาศขายอ่าเมื่อประมาณสิบวันก่อนอะนะ ในนี้ก็เหมือนกันท่าน ต้องการจะเป็นต้องการ roll bar อะไร เราก็สามารถอ่าตอบโจทย์ให้ท่านได้นะ roll bar หรือฝากระโปรง เราก็ตอบโจทย์ให้อ่าให้ท่านได้หมดนะนะ ส่วนฝากระโปรงเนี่ยบางที เอ่อที่เราไปเอ่อ ยกเครื่องมานะไปเอ่อ เปลี่ยนเครื่องมาบางทีเครื่องมันสูงเกินไปฝากระโปรงลงไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยเราจะ เอ่อมาให้แก้ไขดัดแปลงให้มันลง อ่าถึงคัสซีนะไอ้ปลายฝากระโปรงอะนะ เราก็สามารถที่จะอ่า ตอบโจทย์ให้พวกท่านได้หมดนะนะ ขอให้เกี่ยวกับเป็นของสามล้อนะ เอ่อ แล้วขาเบรกขาคลัตช์อย่างนี้ก็มีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปเอาไอ้คู่หนึ่งตอนนี้เหลืออยู่คู่หนึ่งถ้าสมมุติว่า ใครอยากได้อะนะ เราก็สามารถ ที่จะทำให้ได้นะขาเบรกขาคลัตช์ก็จะ ไม่ค่อยเหมือนอ่า ทั่วๆไปเขาอะนะ ก็จะเป็น เดี๋ยวนะ ขาเบรกขาคลัตช์ที่ทางร้านเราทำก็จะเป็นประมาณนี้นะ อ่า ความหนาก็ประมาณอ่าหนาไอ้ที่เหยียบเนี่ยความหนาก็อยู่ประมาณเกือบ เกือบ เกือบเกือบห้ามิลน่ะ ก็อยู่ประมาณเกือบห้ามิลน่ะนะอืม อืม ก็จะเป็นขาเบรกขาคลัตช์อะนะ อันนี้ทางร้านเราก็ มีขายอะนะแต่ตอนนี้ ก็เหลือคู่เดียวอะนะเหลือคู่เดียวประมาณนี้นะ แต่ถ้าท่านอยากได้ก็จะเอาคู่นี้ก็ได้มันเหลือคู่เดียวหรือจะสั่งใหม่ก็ได้จะเอาขายาวขาสั้นแล้วแต่ท่านจะสั่งอะนะ อ่าอันนี้ก็มีบริการนะนะ จะเป็นพวกขาเบรกขาคลัตช์หรือจะเป็นฝากระโปรงฝาอะไรเนี่ย เฮ้ยอ่าเปิดฝากระโปรงให้หน่อยดิ อันนี้เป็น เป็นเครื่องสี่สูบมานะ เป็นเครื่องสี่สูบสิบหกวาล์วนะสำหรับคันนี้นะ อันนี้ก็ต่อได้ หลายปีแล้วล่ะ สองน่าจะสองปีกว่าแล้วมั้ง เสียงก็จะเงียบมากนะ เสียงเงียบมากไอ้อันนี้เป็นสิบหกวาล์ว สี่สูบสิบหกวาล์วนะ เป็นรถสี่สูบสิบหกวาล์วรถคันนี้นะ เครื่องก็จะประมาณนี้แหละ ก็เป็นคน ทางร้านก็เป็นคนวางเครื่องเองอะนะวางเครื่องวางทุกอย่างเองหมด อ่าสำหรับสี่สูบคันนี้นะ เออเป็น เป็นคนต่อเองวางเครื่องเองอะนะ อ่าต่อเองวางเครื่องเอง นานละไอ้ก็น่าน่าจะประมาณสามปีกว่าแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะนะ ต่อนานแล้วแต่ แต่คันนี้ก็เพิ่งต่อปีนี้แหละยังไม่เสร็จยังยังไม่นานไอ้คันนี้นะ คันนี้ต่อไปยังไม่นาน ก็ยังขายไม่ได้ อ่า ก็ไม่เป็นไรอ่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อ่าเดือดร้อนเงินขนาดนั้นหรอกนะ ก็ไม่ขายได้ก็ไม่เป็นไรขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอ่าก็ก็ไม่เป็นไร โอ้ โอ้ถ้า อ่าคนที่มาดูก็หลายเจ้าเหมือนกันแต่บางคนต่อมากเกินไปอ่ะนะเราก็ไม่สามารถที่จะขายให้ท่านได้อ่ะนะ เพราะสแตนเลสทุกวันเนี่ยมัน มันก็แพงมากอ่ะนะสแตนเลสพูดถึงว่าเนี่ยนะ ถ้าสี่สูบก็ประมาณนี้หรือสามสูบก็จะประมาณนี้ ก็ จะแตกต่างกัน อ่า ไปนิดๆหน่อยๆนะ แต่สามสูบเออสี่สูบคันนี้อ่ากันชนก็จะ ประมาณนี้นะกันชนก็จะไม่ไม่ได้เหมือนอ่าคันสามสูบมานะ ก็จะออกมาเป็นอย่างเงี้ยนะพวก กันชนกันชน แต่พวกเอ่อ ไอ้เนี่ยนะพวกลูกกรง ก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ยนะ กันชน สี่ชั้นแต่ชั้นที่ห้าก็จะเล็กๆอย่างเงี้ยนะ ก็จะ เป็นประมาณนี้ชั้นที่ห้านะ หรือถ้าท่านต้องการแบบไหนก็คือ ขอให้ท่านสั่งอย่างเดียวอ่ะ อ่า ขอให้ท่านสั่งอย่างเดียวว่าจะเอาแบบไหน เอาเอาเอาฝากระโปรงเข้าได้แล้วไป อันนี้ก็เครื่องไม้เครื่องมือแต่ ไม่ค่อยได้ขับอ่ะนะพูดถึงว่าแล้วก็รถคันนี้ก็ ส่วนมากก็ต่อมาจอด ขับบ้างนิดๆหน่อยๆไป ธุระไหนอะไรเล็กๆน้อยๆออกไปก็เอารถออกไป บางทีแฟนก็เอาไป รับขาประจำบ้างอะไร นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวก็ จอดนะ ส่วนสีอะไรก็เป็นสีเหมือนกัน สีเดียวกันสองคันเนี่ยนะสองคันที่ต่อออกมาเนี่ยก็สี อ่าแบบเดียวกันนะนะสีเดียวกันไซส์เดียวกัน ก็จะเป็นประมาณนี้นะ แต่คันนี้มันไอ้คันสี่สูบนี้มันจะยาวนะจะยาวมากนะ จะยาวมากกว่าคันสามสูบนะ ยาวใหญ่ ก็จะถ่ายแบบช้าๆให้ดูนะ อ่าอย่างเช่นพวกเพลาข้าง ที่ร้านก็รับ ตัดต่อนะพวกเพลา เพลาเพลาข้าง ตุกๆนะบางทีเกลียวมัน หวานมันอะไรเงี้ยเราขัน ไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยเราก็สามารถทำนะ เพลากลางเพลาข้างอะไรก็รับทำหมดนะแล้วก็ โช้คเชิกอะไรก็รับซ่อมนะพวกโช้คหน้ารถตุกๆอะนะ พวกโช้ค หรือท่านอยู่ต่างจังหวัดก็จะ ซ่อมก็ส่งทางไปรษณีย์มาเดี๋ยวก็ โทรมาถามที่อยู่ก่อนก็ได้นะโทรมาถามที่อยู่ แล้วก็ส่งมาตามที่อยู่นะแล้วก็จะบอกบอกให้นะว่า อ่าบ้านเลขที่เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ย พอซ่อมเสร็จแล้วเราก็จะส่งทางไปรษณีย์ให้ท่านนะนะ มันก็เป็นทางเลือกที่ดีอ่ะ วันนี้ก็คงจะจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้ ไปทำงานเชื่อมให้เขา วันนี้งานเชื่อมก็มารอเต็มหน้าบ้านแล้ว ก็ยังไม่ได้เชื่อมให้เขาอะนะ หลักๆก็จะเป็นพวก งานเชื่อม มีมาทุกวันอ่ะ ครับสวัสดีครับ